มาถ่ายดีๆเลย
สวัสดีครับก็มาพบมาพ้อกับ
อย่าลืมบอกเขาว่าตัดไปหมกป่าเด้อ
ช่องประทวน ไกรรัตน์นะครับ YouTube นะก็มาอัปเดตนะครับมะลิอ่อง
อ๋ออีหยังล่ะ
นะกล้วยน้ำว้านะครับก็เริ่ม ด่างให้เห็นแบบเริ่มสวยแล้วครับใบ สุดท้ายนะครับ ที่ หลอดมันบานออกมานะครับ นะก็เป็นมะลิอ่องนะครับลายกำลังสวยเลย นะตัวนี้ก็ ลงมาก้านพร้อมกับ
จอใส่ได้โพดอย่าใส่ได้มือ อย่าเฮ็ดวอบแวบจอใส่จักสองสามที
ก้านกับลายนะครับนี่ สังเกตเบิ่งก้านของเพิ่นกับลาย ก้านกับลายอันนี้ก็ลายสวย
โอ้กล้วยหวีนี่ตึงแล้วเนี่ย
นะ ก่อนที่จะเห็นตัวนี้ก็เนาะตัดไปมกป่า นะเกือบโค่นทิ่มแล้วเนี่ย นะครับนี่ ใบนี้แหละ นะมันกะ ด่างมันกะทะลุข้างหลัง ทะลุข้างหลังครับ นะเพื่อมาอัปเดตให้เบิ้ง นะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับด่าง มะลิออง นะก็ขอบคุณนะครับที่ มีคนมาคอมเมนต์แนะนำนะครับเพราะว่าพวกผมกับมือใหม่คือกันนะครับก็ขอบคุณ ที่คลิปที่แล้วนะครับ มีการแนะนำแล้วก็มาบอกว่านี่คือ น้ำว้ามะลิอองนะครับ นะก็คือว่า น้ำว้ามะลิอองนี่ก็หายากครับ ที่เป็นลายแบบนี้ครับ นะ มันจะเป็นลายเฉพาะสีเฉพาะ นะต้นนี้สวยนะครับ สูงกับประมาณกับ2 เมตรกว่าๆนะแต่ว่าจากนี้มายอดก็แค่100นะครับ
เอาไปใส่ ยกไปชมเด้ โอ้ได้อยู่บ่
นะครับคลิปนี้ก็ จบส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาอัปเดตให้เบิ่งอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามช่องประทวน ไกรรัตน์นะครับ ขอบคุณครับ